สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
วันที่ 11 ตุลาคม 2568 พลตำรวจโทสยามบุญสม ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ได้นำชุดสืบสวนเข้าจับกุมมิสเตอร์ลีอายุ 59 ปีสัญชาติจีน ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลแขวงดุสิตคดีลักทรัพย์ ผู้ต้องหาถูกจับกุมได้ภายในล็อบบี้โรงแรมแห่งหนึ่งย่านสัมพันธวงศ์เมื่อเวลา 17:30 น.วันที่ 10 ตุลาคม หลังตำรวจติดตามจากกล้องวงจรปิดในร้านทองที่เกิดเหตุ เหตุเกิดเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2568 เวลาประมาณ 11:08 น.ภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านทองย่านพระราชวังได้เห็นชายชาวต่างชาติสวมเสื้อยืดลายน้ำเงินคาดขาว กางเกงขายาวสีเทาหมวกแก๊ปสีดำพูดภาษาจีนทำทีขอดูสร้อยข้อมือทองคำก่อนใช้มือซ้ายกำสร้อยหนัก2 บาทมูลค่ากว่า 111,000 บาทแล้วล้วงใส่กระเป๋ากางเกงอย่างแนบเนียนภายหลังร้านตรวจเช็คสต็อกพบของหายจึงแจ้งสน.พระราชวังตำรวจจึงสืบสวนจนทราบว่าผู้ก่อเหตุพักอยู่ที่โรงแรมในย่านสัมพันธวงศ์จึงรวบรวมหลักฐานขอหมายจับและเข้าจับกุมในที่สุดสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การปฏิเสธแต่ยินยอมชดใช้ค่าเสียหายแทนโดยพบว่ามีพฤติกรรมเดินทางเข้าออกประเทศไทยเดือนละ1ครั้ง ครั้งละไม่เกิน3วันและในวันเกิดเหตุได้เตรียมเสื้อผ้า2ชุดก่อนบินกลับประเทศทันทีหลังเกิดเหตุ
นะ เนี่ย เอาพี่ไปล่ามนะ ไหนพี่ตำรวจท่องเที่ยว ครับพี่ กระเป๋ายังไม่ทันได้ครบเลย บอกก่อนเราเป็นตำรวจ
我们是警察，
啊，什么事吧？
你冷静，我们是警察。
อันนี้เป็นหมายจับของเขา
今天是法庭的法律，这个
นี่เป็นหมายจับนะ
是法庭的法律，
อันนี้เป็นพาสปอร์ตเขาเอาเข้าออก
这是你的护照。
นี่นะ เมื่อวันที่8 กันยา
啊，
นี่
8日
this me this you
8日9月是你。
8月9日，不是吧？
วันที่8 เดือน 9นะคะ8日9月是你的
不是啊。
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่
บอกเขาต้องถูกจับตามหมายมีหมายจับ
你要我们要抓你了，因为今次我们有的证据是你的。
是我没做什么呀？
我们要抓你。
你抓我有什么证据？你抓我有什么事情你要抓我？
是你的，
啊，是我没干。
你听的。
เราไปร้านแล้วเขาได้ไปร้านทองไหม
你去那个金店，你去吗？
去哪个金店？
金店的。
我没干什么呀。
เขาบอกเขาไม่ได้ทำอะไร
ไม่ทำอะไรใช่ไหมครับ ไม่มีนะ เอาอะไร น้องมาดูก่อน เดี๋ยวช่วยนะ